สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีครับ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆครับมารู้จักน้องอ้นหนุ่มอาสาจิตใจดีครับ เพิ่นก็เฮ็ดเก้าอี้ขับถ่ายแจกให้ผู้สูงวัยและก็คนพิการที่มีรายได้น้อยนะครับ น้องอ้นและกลุ่มเพื่อนๆนักบิดมอเตอร์ไซค์วิบาก กะสิมักร่วมโตกันครับทำกิจกรรมดีๆซอยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนอยู่เสมอนะครับ นอกจากที่เพิ่นเฮ็ดเก้าอี้นี้แล้ว ในช่วงที่น้ำท่วมน้องอ้นและเพื่อนๆก็ได้มอบสิ่งของต่างๆ ไปซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับ น้องอ้นเล่าให้ฟังว่าบางเทื่อนะครับ กะกันว่างก็สิร่วมโตกันไปซอยซ่อมแซม บ้านผู้ที่มีรายได้น้อยในชุมชนใกล้ๆนะครับ เฮากลับมาฟังถึงแรงบันดาลใจสำคัญของน้องอ้นและเพื่อนๆว่ามาร่วมโตกันทำกิจกรรมดีๆเนี่ย มีแนวความคิดจังใดครับตามมาได้เลยครับ
ที่มาของผมเนี่ยก็คือ โดยที่ยามผมเป็นช่างเนาะผมไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเนี่ยบางทีเราก็เห็นคนที่บ้านคนที่เพิ่นบ่ค่อยมีเงิน
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นผู้เฒ่าเพิ่นลำบาก
ครับ
เพิ่นก็บางคนก็แบบไปบ่นว่าอยากได้เป็นชักโครก
อืม
ยายย่างบ่ไหว
อืม
ยายย่างบ่ไหวยายเจ็บขายายเข่าบ่ดียายเลยต้องเปลี่ยนเป็นชักโครกแต่บางทีก็บ่ได้อยากย่างดอก
ครับ
ก็อยากได้เป็นแบบ อิหยังที่มันง่ายๆอยากได้เป็นอิหยังที่มันแบบ สะดวกสบายอยู่ใกล้ๆเตียงนอนกลางคืนไปยากมายากห่าลางเทื่อก็มืด
ครับครับ
ย้านล้มย้านหยังจั่งซี้ล่ะครับ
อืมอ้นเฮ็ดอันบริจาคมาจากโตแล้วคะ
บริจาคไป ประมาณสี่ห้าตัวห้าตัวแล้ว
สี่ห้าตัวแล้วเฮ็ดเอง
ครับผมสี่ห้าตัว เฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลยต้นทุนเนี่ยในการเฮ็ดต่อโตเนี่ยประมาณจักบาทคะ
ครับแม่น 370ถึง380 บาทครับ
ก็เกือบ400 บาทเนาะอันนี้ยังบ่รวมค่าแรงแม่นบ่คะ
ก็เกือบ 400 บาทบ่เกิน บ่ครับ
ค่ะอันในการเฮ็ดบริจาคเนี่ยมีหมู่มาร่วมนำบ่
มีครับมี
ค่ะค่ะ
ครับ มีพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่รู้จักกันนี่แหละครับร่วมเป็นสมทบทุนร่วมในการซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์ต่างๆนี่แหละครับ
ครับครับ
ครับผมก่อนหมายถึงก่อนหน้าที่จะมาลงเพจจั่งซี้ครับ
ครับครับเท่าที่อ้นบริจาคมานี่ได้มีการแบบว่า มีการสกรีนผู้รับบริจาคบ่คะ
ก็มีอยู่ครับไปเบิ่งไปขอกับ
ค่ะ
ก็ ไปบ้านเพิ่นก่อนไปบ้านเพิ่นก่อนก็ไปเบิ่งความเป็นอยู่เพิ่นว่า
ครับ
<coughs> บางคน มาขอซื่อๆ
ครับ
ทั้งที่ มี บางคนแบบเหมือนพอมีกำลังในการซื้ออยู่แต่ก็มาขอใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการให้คนที่ยากไร้จริงๆคนที่เพิ่นบ่มีเงินอีหลีไหมครับ
โอ้โอ้ค่ะค่ะอันช่องทางในการไอ้ประชาสัมพันธ์ว่าอ้นเฮ็ดสิ่งนี้นี่ซอยผู้เฒ่าเนี่ยอ้นประกาศทางไหนแด่ครับ
ประมาณเนี้ยครับ อันแรกคือจากพวกเพื่อนฝูงกัน
ครับ
อันที่หนึ่งเนาะแล้วก็ มา อันที่สองก็เป็นกลุ่มในเพจขอนแก่นเฮาเนี่ยแหละครับ
โอ้ค่ะ
สองช่องทางหลักๆเฮาครับ
ค่ะอันที่นี่ถ้ามีไผที่เขาเบิ่งแล้วเขาเดือดร้อนจริงๆ
ครับ
เบิ่งคลิปนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางใดครับ
ก็ติดต่อที่ทาง Facebook ได้เลยครับ
Facebook ของอ้นเนาะเดี๋ยวสิแปะไว้ให้ในคลิปอันที่เฮ็ดโครงการบริจาคส้วมให้กับผู้เฒ่ายากไร้นี่อ้นเฮ็ดมาโดนปานใดล่ะคะ
ก็ได้ ครับผม ครับ ไอตัวส้วมเนี่ยอ้นเพิ่งเฮ็ดมาได้ประมาณจักเดือน2เดือนเนี่ยแหละครับบ่ทันได้โดนครับ
โอ้
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็สิ เป็นช่วยเหลือผู้เฒ่าแบบอื่นมากกว่าครับเป็นการไปซ่อมแซมบ้านให้เพิ่นเฮ็ดไฟให้เพิ่นซะมากกว่าครับ
โอ้ เป็นหยังคือแบบว่า คิดว่าจะต้องซอยเหลือโดยเฉพาะผู้เฒ่าเกิดแรงบันดาลใจอิหยังคักๆที่แบบ จ้ะ
เอาแบบส่วนตัวเลยก็คือแต่ก่อนหน้าเนี่ย ตอนที่ยังเป็นสมัยเป็นเด็กน้อยอะเจ้าของอยู่นำกันกับยายเพียง2คน
โอ
เพีย้งอยู่กับยายแล้วที่รู้สึกว่า ผู้เฒ่าเพิ่นต้องการความช่วยเหลือจากลูกหลานจาก คนอื่นบ้างคือว่า ด้วยที่ว่าเพิ่นเฒ่าเนาะเพิ่นก็บ่สามารถไปมาลำบากหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันลำบากจั่งซี้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยนึกถึงจุดนั้นครับพอเราไปมีโอกาสได้ไปเห็นคนตามหมู่บ้านคนตามที่เวลาเราเดินทางไปหันมานี่เราเห็นเราก็รู้สึกว่า
อ๋อ
สงสารนะครับเห็นใจสงสารจั่งซี้ครับ
ครับ ครับครับอ๋อก็มีความผูกพันกับยายเนาะ
แม่น
กับยายก็เลย พอมีกำลังก็เลยอยากซอยผู้เฒ่า
ด้วยครับด้วย
โอ้
อยากช่วยเขาครับ
ครับครับอันตัวนี้นี่เห็นน้องอ้นเพิ่งเฮ็ดนี่ตัวนี้นี่มีผู้ประสงค์ขอรับหรือยังคะ
มีแหละครับทุกตัวมีคนติดต่อมาขอรับแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะมื้อหนึ่งนี่อ้นเฮ็ดได้มากสุดนี่จักโต
แม่น 2ตัวครับ 2ตัว 2 ตัวเพราะว่าด้วยที่ว่าอ้นต้องมีงานประจำนำครับที่ต้องเฮ็ด
สองโตเนาะ ค่ะ ค่ะ แต่ก็ปลีกเวลาเฮ็ด
ปลีกเวลาแม่นครับปลีกเวลามาเฮ็ดก็อาศัยช่วงเวลาว่างมานั่งเฮ็ดให้เพิ่นจั่งซี้ครับ
โอ้ โอ้ชื่นชมชื่นชม
แม่น
อยากจะให้อ้นช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยอ้นมีสิ่งนี้บริจาคให้ผู้ยากไร้เขาต้องเฮ็ดจั่งใดแน่ค่ะน้องอ้น
ก็อย่างอื่นอ้นก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับเนาะสำหรับคนที่อยากได้อีหลีนะครับ
ครับ
ก็ บางคนผู้ยากไร้บางคนน่ะไม่รู้จักช่องทาง Facebook เนี่ยก
แม่นเขาบ่เล่นเฟซจั่งซี้เพราะว่ายากไร้แหมเออ
แม่น ชี้เป้าให้อ้นก็ได้ให้อ้นไปติดต่อมาทาง
เออๆ
Facebook อ้นแล้วก็
ครับ
ไปเบิ่งให้แหน่ว่าเพิ่นต้องการสิ่งใดบ่แม่นแต่ว่าส้วมอย่างเดียว
ครับ
มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเรื่องปัญหาเรื่อง บ้านเรื่องหยังอ้นก็ดูแลให้เพิ่นได้อยู่
โอ้
ในประมาณหนึ่งนะครับช่วยเหลือเขาได้นะครับ
ค่ะค่ะ หรือถ้ามีใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับอ้นอย่างสมมุติว่าพี่อยากบริจาคเนาะ
อะฮะ
พี่ก็รับอยู่ใช่ไหมครับสมมุติบอกพี่บอกว่าน้องอ้นประกอบให้หน่อย
รับครับรับ อะฮะ
คือเอื้อยเฮ็ดบ่เป็นจั่งซี้เนาะ
ครับ
อ๋อ
หรืออยาก อยากเอาไปให้เองให้อ้นเฮ็ดให้แน่อันนี้อ้นก็ยินดีซื้อของให้อ้นก็ได้
อ่า อ่า อ่าอ่า
ซื้อของให้อ้นก็ได้หรือจะร่วมสมทบทุนอ้นก็ได้ครับอย่างที่อ้นบอกว่าตัวนึงกับวัน300กว่าบาท300เกือบ400บาทครับ
อ๋อ ครับครับก็ได้ทุกรูปแบบเนาะถ้าไผเบิ่งแล้วอยากเฮ็ดบุญ
ได้ ได้ครับ
นำน้องอ้น
เอาที่สะดวกเลยครับอยากร่วมสมทบทุนหรือจะชี้เป้าว่ามีคนที่เพิ่นต้องการนี่บ่แม่นแต่คนแก่ครับคนพิการคนวัยรุ่นพิการที่เพิ่น ประสงค์ที่ต้องใช้แล้วเพิ่นบ่มีทุนทรัพย์ในการซื้อจังซี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
อันเท่าที่อ้นไปซอยเนี่ยส่วนหลายเนี่ยที่เขามารับเนี่ยคือเขาเป็นผู้เดือดร้อนอีหลีบ่ค่ะเป็นแบบ
เดือด
มีเจ้าหน้าที่จากรัฐเขาไปถึงบ่หรือจั่งใดเท่าที่อ้นไปสัมผัส
ก็ส่วนหนึ่งเพิ่นเดือดร้อนอีหลีครับเพิ่นก็เดือดร้อนเพิ่นก็เป็นผู้ที่มีปัญหาทางการเงินนี่แหละเพิ่นผู้เฒ่าอาจจะลูกหลานบ่หลักๆคือลูกหลานบ่ได้อยู่นำ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ที่มีพี่ชายที่อ้นบอกว่ามีพี่ชายอยู่พนักงานเทศบาลครับเพิ่นก็สิเป็นอยู่กับด้านผู้เฒ่าน่ะเพิ่นก็บอกว่ามีหม้องนี้เด้อเราสิไปช่วยเพิ่นได้บ่เราช่วยอิหยังเพิ่นได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็บ่ได้เป็นช่วยเรื่องชักโครกหรอกครับเป็นช่วยเรื่องการซ่อมแซมบ้าน
เทศบาล ครับ อืม ครับ โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่นบ้านหลังคารั่วเพิ่นบ้านน้ำท่วมจั่งซี้ครับไปช่วยเพิ่นบาง
ครับ ก็แสดงว่าโอ้ในการซอยเหลือผู้เฒ่านี่อ้นก็มีทีมมีหมู่
มีพรรคพวกครับมีพรรคพวกมีพรรคพวกมีหมู่มีอ้ายมีน้องกันหลายๆคนอยู่ครับ
อ๋อมีพรรคพวกไปซอยกัน อ๋อ น่าฮักเนาะคิดแบบว่าเฮ็ดเพื่อผู้อื่น
ครับ
ค่ะค่ะได้มีชื่อกลุ่มบ่ในการแบบไปเฮ็ดว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้หรือว่าไปเลยไปแบบลูกทุ่งเลย
ก็ไปกันนี่แหละแต่ว่า แรกเริ่มเดิมที่อีหลีก็เกิดจากที่ พวกเพื่อนๆที่ขับรถมอไซค์วิบากนำกัน
ครับ
แต่ว่าที่นี่มันก็จะมีจากเพื่อนของแต่ละคนก็มีเพื่อนของเพื่อน
อืม
มาร่วมอีกทีนึงเขาเจ้าก็จะไปประชาสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานต่างคนต่างมีงานประจำเขาก็ไป
โอ้ ก็มา
ประชาสัมพันธ์กันมาอีกทีนึงครับ
ก็มาซอยกัน
มาซอยกันกับคนละเล็กละน้อยกองทัพมดนะครับร่วมกัน
อ่า โอ
ครั้บ
ค่ะค่ะน่าฮักอีหลี
ชื่ออ้นครับชื่อเล่นชื่ออ้นชื่อจริงชื่อสุรพงษ์สินสถิตครับ
ค่ะ ปักปะงานประจำอีหลีของอ้นคือ
งานประจำนี้เป็นช่างครับช่างซ่อมบ้าน
ช่างซ่อมบ้าน
ช่างซ่อมบ้านช่าง ปรับปรุงแก้ไขพวกงานเหล็กงานอย่างเนี้ยนะครับ
โอ้ค่ะแล้วก็รับด้วยใช่ไหม
รับด้วยละยังรับเป็นอาชีพอยู่ครับใช่ครับยังรับเป็นอาชีพอยู่ครับ
ถ้า รับ ยังรับงานอยู่รับงาน ค่ะงานอดิเรกก็ขับมอไซค์วิบาก
เป็นงานอดิเรกครับ <laughs> งานอดิเรกเป็นกีฬาครับ
แล้วก็มี กิจกรรมพิเศษก็คือซอยเหลือผู้เฒ่าเนาะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ